สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับตัวโปรเจคเตอร์ BenQ นะครับ ตัว ดับเบิลยู สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไอ นะครับ นี่ก็เป็นภาพจาก ดับเบิลยู สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไอ เลยครับ จาก BenQ นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ที่มี Android ในตัวนะครับ ก็สามารถที่จะ Connect อินเทอร์เน็ต แล้วก็เปิดเล่นพวก YouTube นะครับ แล้วก็แอปอื่นๆที่รองรับได้เลยนะครับ มี Android ในตัวนะครับ นี่ครับ เปิดภาพเราเปิดภาพในห้องมืดนะครับ BenQ ดับเบิลยู สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไอ ครับ รองรับ โฟร์ เค ด้วยนะครับ ตอนนี้เราฉายจออยู่ที่ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับ หนึ่งร้อย นิ้วแนวทะแยงนะครับ ในห้องแสงก็ไม่ไม่ได้มืดมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสลัวสลัวนะครับ ก็คือสามารถมองเห็นเนี่ยฮะลำโพงลำโพงอะไรก็ยังมองเห็นนะครับ กล่องเครื่องรุ่นอื่นก็ยังมองเห็นนะครับ แสงถือว่าเข้มมากนะครับ ตัวนี้ก็คือเปิดเครื่องมาเกาะอินเทอร์เน็ตนะครับ ในบ้านเรานะครับ แค่นั้นก็ใช้งานท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ตามสบายนะครับ โดยไม่ต้องต่อสายเพิ่ม แต่ถ้าอยากจะต่อสายเพิ่มนะครับ ก็ต่อได้นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้สองช่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะรีโมทนะครับ ของตัว Android ที่มาในตัวเครื่องนะครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับ มีรีโมทมาให้สองตัวนะครับ รีโมทที่ปรับแต่งเมนูตัวเครื่องก็มีนะครับ เนี่ยฮะ สามารถเลือกช่องสัญญาณได้ จากตรงนี้นะครับ ก็มีเนี่ยฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สองช่องอยู่ด้านหลังนะครับ อีกหนึ่งช่องเป็นที่เสียบ Android อยู่นะครับ แล้วก็มี Media Card Reader ก็อ่านไฟล์วิดีโอได้นะครับ ภาพแจ่มมากครับ ตอนนี้ นี้เราเปิดไฟล์จากในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับโปรเจคเตอร์นะครับ ไปไว้ดูหนังในบ้านนะครับ รุ่นนี้ก็เหมาะนะครับ มี Android ในตัวนะครับ BenQ ดับเบิลยู สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไอ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปลงอีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของส่วนสเปคนะครับ วันนี้เอาภาพมาให้ดูเบื้องต้นนะครับ ก็รองรับ โฟร์ เค ครับ ภาพก็เนียนนะครับ อันนี้จอแบบ คือจอในห้องในห้องในบ้านเรานะครับ ขนาดร้อยนิ้วนี่ถือว่าใหญ่นะครับ ถ้าทีวีก็ราคาหลายแสนนะครับ แต่ตัวนี้ ราคาไม่ถึงแสนนะครับผม ลักษณะตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีขาวๆนะครับ สกรีน อ่า BenQ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก้านซูมก้านโฟกัสนะครับ มีก้านซูมโฟกัสนะครับ ลำโพงในตัวด้วยนะครับ แสงที่ฉายออกมานะครับ เป็นค่าความสว่างอยู่ที่ สองพัน ลูเมนนะครับ นี้ก็จะมีช่องเชื่อมต่อให้ตามนี้นะครับ นี่เสียบสายกับกล่องอื่นไว้อยู่นะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนออกด้านข้างนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครจัดวางโต๊ะก็อาจจะจัดโซฟาให้ดีหน่อยนะครับ แต่ถ้าดูในห้องแอร์ก็สบายๆครับ เพราะว่าอุณหภูมิการทำงานของตัวเครื่องไม่สูงมากครับ ครับก็นี่เป็นการรับชมภาพจาก ดับเบิลยู สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไอ จาก BenQ ครับผม ก็ขอบคุณครับสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะดูภาพนะครับ ด้วยตาของท่านเองนะครับ สามารถมาติดต่อดูหน้าร้านได้นะครับ ที่ หน้าร้าน Projector Outlet ครับผม ที่ห้าง Fortune Town รัชดาภิเษกนี่เองนะครับ ก็โทรเข้ามานัดก่อนได้ครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ดูภาพด้วยตัวเองนะครับผม หรืออยากจะให้เราไปพบก็ได้นะครับ ถ้าต้องการที่จะซื้อนะครับ ถ้าไม่สะดวกก็ สั่งทางออนไลน์ได้ครับ ติดต่อได้ทั้งทุกช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook YouTube ไลน์ แอดนะครับ แอด Projector Outlet นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ครับผม ก็ขอขอบคุณมาไว้ณที่นี้ครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน